ที่หลังจากเกิดเหตุการณ์พี่ได้เข้าไปหาท่านพลเอกพันลบบ้างไหมครับ
ไปเจอกันตลอด
แล้วท่านเป็นห่วงไหมครับเรื่องนี้
ก็คุยกับมันไม่ได้จับพลเอกพัลลภไงพอเดี๋ยวพอจับพลเอกพัลลภเสร็จเนี่ยมันก็ถ้ามันก้าวร้าวต่อมันก็จะจับพลเอกอุ๊ดเบื้องบนกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีไงเพราะว่าสามคนนี้มาเจอไงแต่เขาคุยกันเรื่องชาติบ้านเมืองก็เป็นห่วงชาติบ้านเมืองไม่ก็วางแผนว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลไงพอถึงสามคนนี้ก็ถึงป๋าเปรมไงเข้าใจยัง มึงทำร้ายป๋าเปรมป๋าเปรมก็โดนวางระเบิดอย่างเงี้ยคิดดูสายคอมนั่นน่ะสายคอมมิวนิสต์ที่มันเกาะอยู่กับรัฐบาลเนี่ยมันเท่านั้นน่ะที่มันกล้าวางระเบิดเพราะว่าพวกนี้มันรบมากับผม เวลาผมปะทะตาย21 ศพอะระหว่างที่เขารบกันมันยังตะโกนเลยเพื่อ6 ตุลาคมเพื่อนักศึกษามหิดลเห็นมันใส่แว่นหนาๆเป็นหมอเนี่ยมันวางระเบิดเป็นทุกคนนะแล้วมันเก่งมันเคยปะทะกับทหารมาฉะนั้นมันวางระเบิดแสวงเครื่องกันเนี่ยใช้ TNT เนี่ยจุดระเบิดหน้าบ้านป๋ามันหมูมากเลยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมหน้าบ้านป๋าก็ หน้าพรรคประชาธิปัตย์หน้าพรรคไทยรักไทยทำได้หมดอะสันติอโศกใช่ไหมทำหยุดพฤติกรรมได้ละไม่มีใครสู้ได้อยู่แล้วขนาดไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ยังสามารถ คุมองค์กรอิสระคุมทหารคุมตำรวจอยู่หมดอ่ะอย่าไปให้มันมากเกินไปเลยอย่าไปยุ่งกับสถาบันกษัตริย์เลยปล่อยให้ประเทศไทยมีสัญลักษณ์ของกษัตริย์อยู่ขอร้องอ่ะไอ้สายคอมทั้งหมดอ่ะขอร้องอ่ะ
พี่ออกมาครั้งนี้เป็นห่วงไหมพี่ยังรับราชการอยู่แล้วออกมาอย่างนี้มันจะมี
ชัดเจน ก็กูไม่กลัวไงถึงมาไงยังจะมาถามอีก ก็ไม่กลัวไงไม่มีใครพูดตะโกนนอมแนมหมดเหี้ยตีกอล์ฟหมดตั้งแต่บ่ายวันพุธผู้นำทัพ ตีกอล์ฟหมดตั้งแต่บ่ายวันพุธไม่มาดูเลยเขาเหมือนฝูงสัตว์นะไอ้เหี้ยเขามาตะปบจ่าไปคนหนึ่งมาตะปบร้อยโทไปคนหนึ่งไอ้เหี้ยตำรวจมาตะปบพันโทไปคนนี่ตำรวจแม่ตะปบพลตรีไปแล้วเหรียญรามาเข็มกล้ากลางสมรนะอัศวินช่องช้างนะ ไม่มีความรู้สึกอะไรไอ้เหี้ยนั่งมองกันเงียบกริบหรือไง